มื้อนี้สิเฮ็ดอุขี้ปลาเนาะ เพราะว่าได้ปลาเพี้ยปลาก่ำมาเนาะ คนเล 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 บัดนี้ก็ได้ ผู้ใดถิ่มนี่เสียใจสุดเด้อ เวลาคั่วปูคั่วปลานะ สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้พบกับ pj ZaiAiw เนาะ บรรยากาศค่อยค่ำลงแลงเด้อพี่น้องเด้อ ตะเว็นตกดินแล้วเนาะ เริ่มสิมืดแล้ว แล้วก็หาแต่เลิกการไปเลาะใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ย เลาะตั้งแต่บ่ายจนค่ำเดี๋ยวนี้ บ่ได้ใส่ มีแต่เบิดกับปิดปั๊มก็ได้เนาะ เพราะว่าคนไปใส่หลายๆ เอา บ่เป็นหยังเนาะ พักเรื่องน้ำมันบึดหนึ่งพี่น้องเอ้ย เว้าหลายเจ็บหัวเนาะ มื้อนี้เนาะ pj ZaiAiw จะมาพาพี่น้องเฮาแต่งอยู่ครัวกินสีค่ำๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดอุขี้ปลาเนาะ เพราะว่าได้ปลาเพี้ยปลาก่ำมาเนาะ ขี้มันงามงามพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิว่าขี้แหล่ๆดำๆใดเนาะ แบบมีแต่น้ำมัน แล้วก็แบบเป็นตาแซ่บนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิใส่ท้องปลาพร้อม แล้วก็ตอนนี้มาเอาเครื่องประกอบเนาะ ก็คือหัวสิไค แล้วก็ทางหลังก็คือผักอีตู่เด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าพวกเฮาจะใส่ แล้วก็ยังมีเครื่องปรุงอีกหลายๆอันเนาะ จักหน่อยสิพาไปเบิ่งเด้อ ตอนนี้ขออนุญาตบาดคำเนาะ เอาหัวสิไคก่อนจักบึดหนึ่ง กองหัวสิไคกะมีแต่บ่งกือพี่น้องเอ้ย บ่หลวงบ่หลายดอก ได้ปลาเพี้ยมาโตหนึ่งเนาะ โตใหญ่เติบพี่น้อง โตประมาณ 3 โลปลายนี่ล่ะ แล้วกะท้องปลากะงามงามเนาะ ขี้ปลาไส้ปลากะงามงาม ก็เลย โอ้ย คึดอยากพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าแล้วน้ำลายแตกเนาะ โอเคไปเนาะ บ่เว้าหลายเด้อมื้อนี้เด้อ มันกำลังสิค่ำแล้ว มันสิบ่ได้ภาพงามเนาะ มื้อนี้ได้ปลาเพี้ยใหญ่พี่น้อง ปาดไปแล้วเคิ่งบิ้ง ป๊า เบิ่งแม่ฮะ งามงาม ขี้ปลาเพี้ย พุ้นน่ะ งามแบบซี้นี่คือบ่จำเป็นต้องไจ้แล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนประกอบที่ว่าเฮาจะเฮ็ดอุขี้ปลาเนาะ หรือว่าหมกขี้ปลาเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะมีเนาะ ขี้ปลา ไส้ปลา อันนี้นี่คือผ่านการอนามัย แล้วก็ไจ้แยกโตที่มันขี้ด้ายขี้ด้ายถิ่มแล้วเด้อ แล้วก็จะมีท้องปลา นี่ๆๆ มีท้องปลา และสำหรับเครื่องหอมเพิ่นเด้อ ก็จะมีหัวสีไค มีหมากเผ็ด มีผักอีตู่ แล้วก็มีใบมะขี้หูดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อันนี้ขาดบ่ได้ ก็คือข้าวเบื่อนั่นเองพี่น้อง มาค่ำมามืดยุงก็อยากหลายแหน่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งว่ามื้อนี้เนาะ พวกเฮาแต่งกินค่ำเนาะ เลิกการช้าแหน่ เพราะว่าไปเลาะใส่น้ำมันเนาะ ก็เลยต้องเฮ็ดวิธีเร่งด่วนเนาะ คือปกติเนาะ คันเฮ็ดเมนูนี้หั้นน่ะ pj ZaiAiw จะไปเอาใบตองเนาะ แล้วก็มาห่อ แล้วก็ปิ้งไฟอ่อนๆ แต่ว่ามื้อนี้ใช้หม้อแดงในการเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าฟ้าวหิวข้าว แล้วก็หนหวยไปเลาะใส่น้ำมันบ่ได้ โอเคเนาะ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยพี่น้องเอ๋ย หัวสิไคนี่มาตำให้แหลกละเอียดโลดเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ยุงหลายแท้ๆเด้อ หัวค่ำแบบนี้นะ อันที่บินว่อนๆๆๆๆเดี๋ยวนี้นะ ที่พี่น้องเฮาเห็นนะ บ่แม่นแมงวันเด้พี่น้อง ยุง ทากันยุงแล้วแต่กะบ่แพ้มัน มันหลายเกิน อุ้ย ท่านั่งก็งามๆ เพราะว่ามื้อนี้หั้นฟ้าวพี่น้อง ตำหัวสิไคแล้ว มาต่อครกนี่ ตำข้าวเบือต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวเว้า ฟ้าวกิน หิวข้าว แล้วมันก็ค่ำพร้อม มืดแล้ว ตำข้าวเบือมุ่นแล้ว หมากเผ็ดดึกลงไป ตีตาใส่ครกกะ <laughs> วอนสิแสบตาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ตีตาเบิ่งบ่ได้ บ่ซั้นสิบ่ฮู้ว่ามันแหลกหรือยัง โอเค พอแล้ว แหลกแล้ว คักแน่ นี่ ข้าวเบือ หัวสิไค ไป บัดนี้ ไปหมก ไปอุ ก่อนสิไปอุขี้ปลาเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องหอกเครื่องหอมอีหยังใส่ก่อน ข้าวเบือพี่น้อง ข้าวเบือ เพราะว่าคันเฮาเอาไปเฮ็ดอยู่ในหม้อหั้นน่ะ มันสิติดก้นหม้อ เพราะว่าอาหารนี่น่ะมันสุกไว บ่ต้องใช้เวลาเฮ็ดเหิง ปรุง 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 พี่น้อง ปรุง ปรุง เกลือจักหน้อยหนึ่ง แป้งนัวจักหน้อยหนึ่ง อุขี้ปลาก็ต้องใส่ปลาแดกพี่น้อง ปู้ สี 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 เอาจักประมาณส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วบัดน่ะซีมเอาเด้อ ตอนอุน่ะซีมตื่มเด้อ คนเล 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 บัดนี้ก็ได้ เพราะว่าจักหน่อยเวลาเฮาเอาไปอุหั้นน่ะ มันสิติดก้นหม้อเด้อ คันมันบ่มีน้ำมีใน คันมันแข็งๆ หล่นจ้น เหล่นจ้นโพดนะ โอ้ อันบินวุ่นๆๆๆๆ นี่ละแม่นยุงเด้อพี่น้องเด้อ ยุงหลายหลาย ตกแลงมาแบบนี้เฮือนเฮานะ บริจาคเลือดคู่มื้อ คู่มื้อ หม้อคือสิฮ้อนแล้วเนาะ โอ้ ทดลองว่าซั่น นี่มีหมากเผ็ดสอกหมากเผ็ดสดก็ใส่ลงไปโลดเด้อ คันมักเผ็ดๆ นะ นะ ตอนขี้ปลานะ ขะลนเบาๆ มือ <laughs> ขะลนแฮงย่านเละ อันนี้น่ะแม่นท้องปลาเด้อ ตอนใหญ่ๆ นี่ ขะลนแฮงหลายก็บ่ได้เด้อ เพิ่นสิเปื่อยก่อน แต่บ่ขะลนก็บ่ได้ได๋ ติดก้น สิสุกแล้วได๋นี่พี่น้อง เป็นเมนูที่ว่าเฮ็ดง่ายสุกไว รสชาติแซ่บ ใบขี้หูด ใบขี้หูดดึกลงไปจักหน่อยหนึ่ง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มบกแล้ว ปลาก็เริ่มสุกแล้ว ผักอีตู่ก็เริ่มห่วยแล้วเด้อ อยู่ในสวนน่ะ ยังเหลือน้อยหนึ่ง น้อยเด้นี่นะ น้อยเด้นี่ น้อยน้อย ว้าย สุกแล้วเด้อ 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 พี่น้องเอ้ย มอดฟืนมอดไฟก่อน สิยากเพียงเด้ อุขี้ปลาน่ะยากเพียง บึดเดียวหนึ่งก็สุกละ ป๊าด พี่น้อง อันนี้ละของดีของแซ่บนะ ผู้ใดถิ่มนี่เสียใจสุดเด้อ เวลาคั่วปูคั่วปลานะ แล้ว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  นี่เด้ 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 ป๊าด พี่น้องเบิ่งแหม ความเพิ่นมันนะ พู้นน่ะ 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 ป๊าดโธ่ คักอีหลี คักอีหลี อันนี้นั่นแม่นอุขี้ปลาของปลาเพี้ยหรือว่าปลาก่ำ มาเด้อ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายประหยัดพร้อมพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ยอมถิ่มอีหยังเลย นอกจากเกล็ดปลา <laughs> ได้ปลาโตหนึ่งมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งแกงเนาะ ทั้งก้อย ทั้งจุ่ม แล้วกะเฮ็ดอุขี้ปลาพร้อม เฮ็ดได้หลายเมนูเลย และที่สำคัญก็คือมันเฮ็ดง่าย แล้วไว เหมาะสำหรับคนที่ว่าหิวโหยคือเฮานี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกันเด้อ
บี้ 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 บี้เลยนี่